สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาพูดคุยถึงเรื่องรถ รถสายที่สมัยก่อนเราเห็นบนท้องถนนนะครับ ของอ่าค่ายดัง อ่าบริษัท เก้าเก้า นะครับ โดยบริษัทอ่าแสงสุวรรณนะครับ เป็นเป็นผู้ อ่าวิ่งนะครับ แล้วก็ให้ เก้าเก้า เช่าเหมานะครับ ทีนี้รถพวกนี้ ถือว่าเป็นรถที่วิ่งเสร็จแล้วมันหมดสัญญา หมดสัญญาแล้วก็นำมาจอดนะครับผม เอาใจคลิปนี้นะครับ เอาใจคนที่มี งบน้อยแล้วอยาก อยากเล่นรถห้างนะครับผม นี่คือเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาต อ่าเจ้าของบริษัทนะครับ แล้วก็ อ่ามาถ่ายทำวิดีโอให้เพื่อนๆสำหรับคนสนใจ หรือกำลังมาเลยครับมาเลยมาเลยกำลังมองหา รถมือสอง นะครับ หรือรถบัสคันแรก นะครับ ที่เป็นรถห้างนะ ย้ำนะครับวิดีโอนี้เราจะพูดรถห้างเลย เพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยตัวผมเองเนี่ยช่องอาร์มบัสซิ่งก็มีรถตัวเบนซ์อยู่แล้วเนี่ยหนึ่งคันนะครับ มาเรามาดูคันนี้ กรุงกรุงเทพธาตุพนมนะครับ เป็นรถสายกรุงเทพธาตุพนม นะ อ่าโอ้โห โอ้ อ่า อ่าอ่าอ่า นี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคันนี้กันนะครับ อ่ารถทุกคันย้ำเป็นรถที่วิ่งอยู่แล้วมาจอดนะครับ ไม่ใช่รถเสีย นะไม่ใช่รถเสียหรือรถไม่พร้อมขายไม่พร้อมใช้งานไม่ใช่นะครับ นะครับต้องบอกก่อนต้องบอกกันก่อน โอ้เยี่ยมเลยพี่คนขับ มีเบรกโชว์ด้วยนะครับรถทุกคันเป็นสเปคเดียวกันหมดนะครับ Benz ไอ บี ซี ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ สามร้อยหกสิบแรงม้าคันนี้ อ่าหกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยนะครับผม นะครับเจ้าของก็มีบริษัทภูกระดึงทัวร์นะกรุงเทพเมืองเลยเชียงคานอยู่แล้วนะครับ อ่านี่ นี่ซิ่งให้ดูเลยนี่ อ่า เออ เยี่ยม นี่ โอ้ ผมซื้อเองได้ไหมเนี่ย เออ นี่แค่มาถ่ายวิดีโอเนี่ยลองรถให้ดูด้วย เออเสียงเครื่องนิ่มดีคันนี้ สวยสวยคันนี้คันนี้สวย คันนี้เลยคันนี้สวยดี เดี๋ยวเราไปถ่ายภายใน work เออ สมส่วนนะเพื่อนๆ ทรงผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ นะครับ ใครอยากได้ อ่า ทรงทรงอะไรก็ไปแปลงไปคุยกับที่อู่ แปลงบ้านโป่งนะ ผมก็ทำวิดีโอไว้หลาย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 คลิปอยู่ เข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ อ่า เออเออเฮ้ย ผมว่าไปทำแต่สีก็พอแล้วมั้งเนี่ย ทำสีใส่เครื่องเสียงหน่อยนะครับ เดี๋ยวราคา ราคาเร้าใจแน่นอน ราคานี่ ผมกล้าพูดได้เลยว่า มีหนาว นี่ อ่า อ่ะ เลขทะเบียนไม่รู้แต่รู้เป็น อ่า แปดหกหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ คันนี้ ใครดูคลิปนี้อยู่ อยากได้คันนี้ คอมเมนต์มาหน่อย เดี๋ยวผมให้ หรือใครอยากจะอยากจะดูตัวจริงมาลองขับ นี่นะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้เลย อ่า บริษัทแสงสุวรรณนะครับ บริษัทแสงสุวรรณตามนั้นเลยครับ บริษัทแสงสุวรรณนะ แสงสุวรรณอยู่ซอยลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับ คลิปวิดีโอนี้อยากจะพาเพื่อนๆมาชมเผื่อใครอยากอยากกำลังหารถอ่ะนะครับ มาเลือกได้เลย มาเลือกได้ปะเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Mercedes-Benz หก สปีด สามร้อยหกสิบ แรง คันนี้ number อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ นะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากด้านท้ายก่อนนะ ด้านท้ายคือรถทรงนี้เพื่อนๆน่าจะยัง ผมว่ายังมีวิ่งอยู่นะครับ ยังมีวิ่งอยู่ บนท้องถนนนะครับ ยังมีวิ่งอยู่ นี่ ท้ายถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ คุณอาจจะไปเจาะไฟเพิ่มให้มันมีไฟเยอะๆหน่อย แล้วก็ทำสี ใช่ไหมครับ นี่ยางเขาก็มิชลินหมดเลยนะ สวย อ่า เรารายงานตามสภาพ รถต้องทำสี นะ รถต้องทำสี อ่ะ อันนี้น่าจะไปไหนเนี่ย กรุงเทพ กรุงเทพเจ็ดโมง นี่รถก็กำลังวิ่ง คืออู่แสงสุวรรณเนี่ยเป็นอู่ที่ อ่า คอยซ่อมบำรุงรถ อ่า ของบริษัท เก้าเก้า นะ ที่วิ่ง คือแต่ละสายถ้าเกิดไปต่างจังหวัดกลับมา เขาก็จะมาซ่อมบำรุงกันที่นี่ นะครับ อันนี้ก็น่าจะซ่อมเสร็จแล้ว อ่า เปลี่ยนกรองดักน้ำนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ คันนี้สวย อ่า ด้านข้างก็จังหวะก็ อุ๊ย ผมว่าไม่ต้อง คือเราขายความเป็นรถห้างดีกว่านะครับ นี่เรามาดูดุมเดิมนะน็อตแท้หมดเลยนะครับ ที่นี่ซ่อมบำรุงเองดูแลเองหมดเลย ไป เดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆดูวิดีโอแล้วก็ประกอบการพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ นะ อ่ะ กระจกขาอาจจะได้เปลี่ยนหน่อยนะครับ ตามสภาพ แต่ราคาเร้าใจแน่นอน บอกว่ามาจากช่องอาร์มบัสซิ่งนะ เร้าใจเลยแหละนะครับ นี่โน้มลงมา แบบนี้ก็สวยอีกนะ คันนี้สวยเลย อุ้ย นี่ อ๋อ ธาตุพนมมุกดาหาร บริษัทขนส่งนี่นะครับ คันนี้ยังไม่มีใครจอง ผมไม่รู้ว่าใครเป็นโชเฟอร์เคยขับรถคันนี้ คอมเมนต์มาหน่อย <laughs> จะถามว่าวิ่งดีไหม <laughs> นะครับ อ่า โอ้ อันนี้รุ่น รุ่นสุดยอดเลย อ่ะ ขออนุญาตครับ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ ภายในก็น่าจะเหมือนรถผมที่อยู่บ้านนะครับ มา เราขึ้น เปิดประตูก่อนนะครับ นี่ คือรถจอดอยู่ แล้วก็แค่พ่วงแบตมาสตาร์ท นี่ไฟระบบไฟอยู่ครบด้วยความเป็นรถห้างมีที่รีกล่องดวงกล่องดำ ปลั๊กระบบไฟหน้า ไฟพามาไฟอะไรขึ้นครบ เกความร้อน อันนี้เป็นอุณหภูมิ อ่า ภายนอกเนาะ ถ้ากด อ่า กดได้ไหมอ่ะ ผมไม่มั่นใจ อ๋อ น้ำมัน อ่ะ น้ำมันโชว์แล้ว เห็นไหม น้ำมันโชว์นะครับ นี่ระบบใช้ได้นะ ระบบใช้ได้ ไฟ ถังลม นี่น้ำมัน รอบเครื่อง นะครับ ขายความเป็นรถห้าง เนี่ยครับ เกียร์หกสปีด นี่นะครับ นี่เกียร์ เนี่ยครับ ขายความเป็นรถห้างนะครับ Mercedes-Benz Retard ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ อ่า วิดีโอก็ได้ทำไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้เป็นมุมในมุมมองของห้องคนขับ ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างในกันครับ ขึ้นไปดู ว่า ภายในเป็นยังไงนะครับ ก็ ถ้าเราไปทำสามศูนย์เนี่ย ไปรับอ่าคณะ อ่าลูกทัวร์ ที่แน่ๆเลยล่ะครับเครื่องเสียง เพราะว่ารถสายนี่เครื่องเสียงน่าจะไม่ได้ อาจจะมีมาแต่ว่าไม่ได้ เยอะอะไรนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ดูวอน แอร์ห้างแอร์เก่าๆเลยแอร์เก่าที่ติดกับรถอะครับ นะ บันไดก็ก็ไม่ได้ยังไม่ได้น่าเกลียดมากตรงนี้ก็ยังพอรับงานได้แต่ที่ที่คุณซื้อปุ๊บแล้วคุณต้องประเมินเลยว่าต้องไปทำต่อเนี่ยต้องมีเครื่องเสียงแน่นอน ต้องมีเครื่องเสียงแน่นอนไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดู มีเครื่องเสียง นะครับ มาเรามามูดูมุมมองด้านหน้านะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีอ่าทีวียังใหม่อยู่ เพดานเนี่ยได้หุ้มใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าหัว ก็ยังรับได้ครับยังรับได้เพดานอะไรยังรับได้ นะครับส่วนเก๊ะผนังนี่ผม ผมแนะนำว่ายังไงเราต้องได้หุ้มใหม่อยู่แล้ว อ่ามีเครื่องฟอกอากาศเราไม่ได้ใช้หรอกผ้าม่านเปลี่ยนใหม่แน่นอนคุณต้องไปติดผ้าม่านใหม่ อาจจะทำหิ้งใหม่หิ้งอาจจะ เอาออกนะครับ อาจจะเอาหิ้งออกนะครับ ไปไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องเบาะ เบาะนี่ผมว่าไม่น่าได้ได้ได้น่าเกลียดนะ รับได้ยังใช้ของเก่าได้ตัวนี้เป็นเบาะนวดไฟฟ้า ถ้าอ่ามีงบก็อาจจะ ไปหุ้มเบาะนะแก้ไขประมาณหุ้มเบาะก็บ้านโป่งก็น่าจะ เซตนี้ก็น่าจะมีห้าหกหมื่น นะครับเซตนี้ก็น่าจะมีห้าหกหมื่นนะครับเบาะเบาะของตัวนี้ ชั้นบนรู้สึกว่าจะเป็นตัว สามสิบ สามสิบแปดที่นั่งไหมครับมันเป็นปหนึ่งรถคันนี้ เบาะกว้าง นี่คือมุมมองจากด้านท้ายไปด้านหน้านะครับทีวีเครื่องใหญ่โอ้ใหญ่มากเลยทีวีคุณไม่ต้องทำอะไรละ ไปใส่เครื่องเสียงอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าร้อนมาก ตรงนี้ก็ธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรรถสายเนาะคุณต้องไปแต่ง แต่งเพิ่มเติมนะต้องไปแต่งเพิ่มเติม แต่ที่ปูพื้นยังโอเคอยู่ครับ นี่ ตรงนี้ อ่า ก็ก็โอเคนะผมว่าที่ถังวางถังน้ำแข็ง ชงชากาแฟตรงนี้มีแล้วมีตู้ยาให้ด้วย อ่ามาดูสุขา อ่าสุขาเป็นเซต อย่างนี้เลย ก็ดูดีนะครับ ตะ มาดูชั้นล่างประตูอ่า ชั้นล่างก็ จะ คือจะเตี้ยหน่อยใช่ไหมครับจะเตี้ยหน่อยคุณอาจจะไปทำโซฟาใส่นะครับ ห้องอาจจะแคบหน่อยชั้นล่างนะทำโซฟาใส่เครื่องเสียง ก็ได้ นะครับ นะชั้นล่างก็จะประมาณนี้เลย นะครับเป็นเดิมๆไปเลย ที่หลักๆเลยอ่ะคุณต้องใส่เครื่องเสียงเนี่ยแน่นอนเลยเพราะ ถ้า ถ้าไม่ได้ใส่เครื่องเสียงแล้วมันก็มามาวิ่งเหมาไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องมีการเปิดเพลงใช้มงใช้ไมค์ แต่ทีนี้ระดับของของเครื่องเสียงก็อยู่กับเจ้าของรถว่าจะใส่ชุดใหญ่ชุดหนักชุดเบานะครับไฟอะไรก็ติดหมดเป็นแนวแบบ ถ้าไม่ซีเรียสก็คือใส่เครื่องเสียงทำสีก็น่าจะจบ ครับเราขายความ แต่แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่กับ ใจเราว่าเราอยากจะได้รถเป็นแนวไหนอะครับอาจจะแนวเอ่อ อะไรอะวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีเครื่องเสียงชุดนอกอย่างเงี้ยคันนี้อาจก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ อาจจะเป็นแนวอ่า วี ไอ พี นะครับทรงแบบเรียบๆนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดเกะด้านหลังให้ผมหน่อยนะครับ ไป พี่เขาขอบคุณนะครับเอาน้ำดื่มมาให้อากาศร้อนมาก เก๊เก็บของก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าไอ้ระบบลม นะครับ เป็นระบบลม นี่ขึ้นครบหมด มีหม้อแปลงด้วยนะ ตัวนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นหม้อแปลงเกี่ยวกับอ่าไฟอ่า กาน้ำร้อนเนี่ยครับ เก๊ก็ยังดี อ่าเป็นระบบ อ่าลมยกขึ้น เก๊โล่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดูครับ เสียงเครื่องนิ่มมาก นี่ ด้วยความที่มันมันเดิมมันเป็นรถสายอ่ะจากที่ผมใช้อ่ะ ไอตัวเนี้ยเราไม่ต้องลำบากในเรื่องของเอายางอะไหล่ลงมันจะมีสแตนแล้วก็มีเหล็กให้เราลากเอาล้อยางอะไหล่ลงมาได้ ก็เบาแรงเราไปได้เยอะนะครับตัวเนี้ย อันนี้เป็นถังน้ำสแตนเลส อ่าอัดลมอัดน้ำของห้องน้ำก็ใช้ได้เลย นะครับก็จะประมาณนี้ เราทะลุมาเป็นห้องสูตรก็ได้นะไอตัวเนี้ยถ้าเราอยากจะทำได้เหมือนกันเพื่อนๆ คือผมไม่รู้ว่า ไอ้เจ้าตัวเบนซ์กับสแกนเนียเนี่ย คือมันเป็นน่าจะเป็นการต่อตัวถังมั้งคือเขาต่อตัวถังสูง มันเลยทำให้ รถบัสดู คือคือพูดถึงรถรถที่มันหล่อๆเนาะมันก็ต้องโหลดเตี้ยๆหน่อยใช่ไหมโหลดหมอบๆแต่ถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ย คือเวลาลงปั๊มไปนู่นไปนี่เนี่ยเราก็ต้องใช้รถที่มันสูงประมาณนี้เพื่อนๆใช่ไหมบางครั้งต่ำมากก็ค่อนข้างลำบาก แต่อย่างว่ามันก็ดูไม่หล่อใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น standard ของห้างเลยนะครับไม่มี ไม่มีทิ้งท้ายไม่มียกหน้ายกท้ายโหลดเลิดไม่มี เป็นแนวแบบ อ่า เดิมๆไม่มีอะไรมีแค่สตาร์ทเครื่องลมเต็ม เข้าเกียร์เดินหน้าอย่างเดียว นะครับ นะส่วนใครที่จะ เอาไปทำ ยกหน้ายกท้ายทิ้งท้ายก็ได้นะผมว่าเห็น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 หลายคนที่ไปดัดแปลงไปทำนะครับ เห็นหลายคนที่นำรถเหล่านี้ไปดัดแปลง นะครับแน่ผ้าม่าน เปลี่ยนผ้าม่านใหม่หุ้มเบาะใส่เครื่องเสียงทำสี ทำสีก็ แสนห้าเครื่องเสียงผ้าม่านจุกจิก นู่นนั่นนี่หม้อแปลงอะไร ผมตีเป็นเลขกลมๆเลยว่า สมมุติไม่แปลงทรงนะครับ สมมุติไม่แปลงทรงเนี่ยเอาทรงนี้ไปเลยอ่ะ แล้วทำแค่สีใส่เครื่องเสียงแล้วก็ทำโซฟาด้านล่างห้องน้ำไม่ได้ย้าย นะ อาตีเป็นเลขกลมๆก็สักสี่แสน อ่าสี่แสนนี่คือหมายคือคุณต้องไปเดินไดสิบสองใช่ไหมครับเดินไดสิบสองท้ายเครื่องเพิ่มหม้อแบตอีกสาม สองถึงสามลูกใช่ไหมครับ นะครับ ทำสีแสนห้าอ่าทำสีในลอกสีแสนห้าเพ้นอีกก็เฉพาะสีก็สองแสน เบาะอีกก็ห้าหกหมื่นก็สองแสนห้าสองแสนหกนะครับเครื่องเสียงก็ได้อีกแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนี่ก็น่าจะเป็น ชุดเล็ก ใช่ไหมครับ อันนี้คือ เอาแบบเบเบเลยนะไม่ได้ อ่า ไม่ได้เอาแบบชุดใหญ่ชุดเต็มไม่ได้รวมแก๊ปเกิบหน้าหรือ อย่างนี้ยังไม่รวมตีหน้าอีกนะ ใช่ไหมครับตีหน้าก็มีอีกประมาณ เจ็ดหมื่นแปดหมื่น สี่แสนนะครับ ประมาณนี้เลยป่ะเดี๋ยว ให้ลูกพี่เปิดท้ายเครื่องให้หน่อยครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน เสียงเครื่องนิ่มนะ ดังกิ้งกิ้งกิ้งเลย เสียงเครื่องนิ่มมาก พอดีมาวิ่งงานอยู่กทมกรุงเทพก็เลยขออนุญาตเฮีย มาถ่ายรถสนามนี่ เมื่อกี้ทดลองขับไปแล้ว เนี่ยครับ โอ้ ดีมากเลย เนี่ยครับ นิ่งมาก ตัวนี้ก็เป็นตัวสปริงเป็นคอมมาเนาะ อ่า ก็เบนซ์ทั่วไปล่ะ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ ทนทน สามร้อยหกสิบแรงม้า มันใช้ได้เลยแหละ เครื่องแห้งครับ ไม่มีเยอะ ไม่มีน้ำมันหยด อ่า พอขายไม่ออก ไม่ใช่ขายไม่ออกหรอก พอรถ อ่ารถภูกระดึงที่เราเห็นก็วิ่งอยู่ ก็ขายเหมือนกัน อ่า เจ้าของเขาก็จะเอารถคันนี้เข้าไปทำสี พอหมดรอบก็จะเอาดึงมาวิ่งของภูกระดึงทัวร์ด้วยนะครับ เขาก็จะมีอยู่สองบริษัท มีภูกระดึงทัวร์กับแสงสุวรรณรถ อุบล กรุงเทพอุบลนะครับ แล้วแต่ แต่ว่า หรือว่าคุณไม่อยากได้รถจอด คุณอยากซื้อรถ อ่าภูกระดึงทัวร์ที่วิ่งอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาความสบายใจ ราคาเดียวกัน เดี๋ยวแจ้งราคานะครับ หรือจะมาเลือก ในนี้ก็ได้หมดเลย นะครับ ได้หมดเช่นกัน มา ถึงช่วงเวลาคุยราคาละ ทุกคันเลยนะครับ ทุกคันเลย นะครับ รถวิ่งรถจอดทุกคัน ราคาสตาร์ทอยู่ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท สูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท ราคาจะสวิงอยู่แค่นี้นะครับ ราคาจะสวิงอยู่แค่ ล้านหนึ่งแสนถึงล้านสามเก้าไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ แต่มีราคาพิเศษ คุณบอกว่ามาจากช่องอาร์มบัสซิ่ง นะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับ อาจจะล้าน อาจจะล้านถ้วนล้านห้าหมื่น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องบอกว่ามาจากช่องอาร์มบัสซิ่งรับประกันว่าราคาถูกกว่า ท้องตลาดแน่นอน นะครับ และอีกสำคัญเดี๋ยวคุยให้จบเลย ใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าใหญ่ๆมาอาจจะเหมาสักสักสามคันคุณจับจับกลุ่มกันมาใช่ไหม อ่าเท่าแก่ อุบลเอยเชียงใหม่เอยอ่าเท่าแก่จากใต้อ่าเหมาสามคันจับมาต่อรองกันได้ไหมเอาขอสักคันละล้านถ้วนเนี่ยอ่ะจับสามคันสามล้าน คุณรู้จับมือกันแล้วคุณก็มาต่อรองผมรับประกันว่า ราคารถ คุยได้ นะครับ หรืออาจจะขอผ่อนสักสองงวดสามงวด งวดละห้าแสนอ่าจ่ายงวดห้าแสนเอารถไปทำสีทำอะไร อีกเดือนหนึ่งจ่ายอีก สามแสนอีกเดือนหนึ่งจ่ายอีก ก็ว่ากันไปนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับนะครับ มีทั้งแบบผ่อน กับแบบแต่ว่าแบบผ่อนเนี่ยย้ำว่า คุณต้องเข้ามาคุยกับเถ้าแก่ที่อู่นี้เองนะครับ ไม่ได้ผ่านอาร์มบัสซิ่งนะ คุณโทรเข้ามาจะมาปรึกษาผม แล้วก็ถ้าคุณอยากจะผ่อนปรึกษาอาร์มก่อนก็ได้ แล้วอาร์มก็จะถามแกให้นะ ถ้าเกิดว่าได้ยังไงเบื้องต้นเราก็เข้ามาคุยแล้วก็มาเลือกรถ พอเราเลือกรถเสร็จ เราชอบคันนี้ ไออย่างคันนี้คุณชอบคุณก็ต่อราคามา อ่า อย่างเช่นคันนี้ อ่าล้านหนึ่งแสนได้ไหม ถ้าล้านหนึ่งแสนปุ๊บจ่ายสักสองงวดสามงวดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับการคุยนะครับ รถพร้อมใช้งาน นะครับ รับส่งนักลงนักเรียนได้สบาย นะ โหอย่าคิดอะไรมากเลย รถตู้ก็เป็นล้านแล้ว ใช่ไหมครับ รถตู้ก็เป็นล้านแล้วครับ อันนี้ได้องค์ได้แอร์เติมน้ำยาเปลี่ยนผ้าม่านหน่อย ใช่ไหมครับ อ่า สมมุติคุณจบที่ อ่า สมมติคันนี้ล้านสองแล้วกัน ผมเดาเฉยๆผมเดาตามสภาพ ล้านสอง คุณไปทำสีอีก ไปทำสีทำเครื่องเสียงทำนู่นทำนี่ อีกสี่แสน รถคันนี้ก็จะตกล้านหกแสน ยังไม่รวมทะเบียนนะ ทะเบียนประกอบการอีกห้าหมื่น นะครับ ก็ล้านหกห้าตีซะว่าล้านเจ็ด อ่า ล้านเจ็ด นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้การทำรถ เพราะว่าอยู่ๆจะเอาไปวิ่งสภาพนี้มันก็กระไรกระไรอยู่ใช่ไหมล่ะ อ่า คุณก็ต้องมีการไปทำสี ไปใส่เครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาเอารถเก็บ ไม่ได้พาชมทุกคันหรอกนะ เพราะว่า มันก็คล้ายๆกัน แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันคือน่าจะเป็นสภาพสีรถครับ สภาพสี ที่จะแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยครับ เพราะยังไง เพราะยังไงสีเนี่ย เราก็ได้ทำอยู่แล้ว หรือคุณจะเอาสีลายบขสไปวิ่งสามศูนย์รับนัก เออ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ว่าคุณอยากคันอย่างคันนี้ไอ้คันนี้ลอกเยอะใช่ไหมอย่างไอ้คันนี้ไม่ลอก มันก็มีค่าเท่ากัน แต่เพียงแค่ว่า อ่า มันอาจจะดูแต่งเนื้อแต่งตัวอาจจะตัวมันอาจจะหอมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เออ ไอ้ตัวนี้มันอาจจะมีกลิ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อาบน้ำแล้วสุดท้ายก็หอมเหมือนกัน หอมเหมือนกันครับ หอมเหมือนกัน นะครับ มาเลือกดูได้เลย ช่วงล่างเหมือนกันหมดนะ เป็นเบนซ์ สามร้อยหกสิบตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ นะ แล้วที่สำคัญคือมี service หลังการขายด้วยนะครับ หมายความว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าไปซ่อมที่ไหนใช่ไหมครับ นะ คุณก็สามารถเข้ามาที่อู่แสงสุวรรณได้นะครับ ให้ให้เฮียแกดูแลได้นะครับ นี่อันนั้นก็จะเป็นอู่รถของภูกระดึงทัวร์ที่จอดอยู่ฝั่งนู้น คนขับก็เตรียมออกแล้วแหละนะครับ อันนี้ก็นี่มีกรุงเทพ กุมภาวาบึงกาฬเห็นไหมครับคันนี้ คันนี้อะไรอ่ะธาตุพนม อ่า เฮ้ยผมว่าสายสายเหนือนะไอสายสายธาตุพนมน่าน่าเล่นอยู่นะครับ มีหลายสายมากนี่ครับก็จอด นี่เหมือนกันหมดเลย ทุกคันสตาร์ทรถใส่แบตก็ติดได้เลยครับ นะครับ นี่กรุงเทพรัตนบุรีคันนี้ครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับ เออกรุงเทพเชียงใหม่ เออเชียงใหม่เนี่ยน่าเล่นเพราะว่า รถมัน หลุมไม่ค่อยเยอะทางเชียงใหม่เพราะมันเป็นสี่เลนใช่ไหมอันนี้ผมผมผมเดาจากสภาพถนนเพราะว่ามันเป็นสี่เลนยาว เอ้ยทุกคันเป็นเบาะนวดไฟฟ้าหมดเลยนะครับ อ่า อ่า อันนี้ทรงดูดีหน่อย นะครับหน้าก็ไม่ได้แย่อะไร กรุงเทพเชียงใหม่ครับคันนี้ปหนึ่ง รถที่นี่บางบางคันยังวิ่งอยู่เลยแต่มันยังไม่อ่ามันยังไม่หมดสัญญาครับก็เลยวิ่งอยู่ นะพอหมดสัญญาก็มาจอดเนี่ยแหละครับ อ่าสองคันนี้จองแล้ว ไม่รู้เสียบ้านไหนมาจองไว้นะครับก็อาจจะรอทำสัญญาเคลียร์ นะครับ โอเค ปะ อ่า เอาใจสายคนชอบรถห้างนะคลิปนี้ ใครที่กำลังมองหารถห้างประหยัดน้ำมัน ขับสบายๆ ถ้าเน้นช่วงล่างห้างผมก็แนะนำเบนซ์นะ ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยแนะนำสแกนเนียเพราะว่าจริงๆก็ก็ก็แล้วแต่ชอบดีกว่า แต่สแกนเนียอย่าลืมว่าคุณต้องมี คืออย่างอย่างวันก่อนอ่ะผมทำคลิปเดี๋ยวผมจะลงอยู่ครับคลิปเกี่ยวกับอ่าเปลี่ยนการเปลี่ยนถุงลม อ่าถุงลมเบนซ์เนี่ยมันจะอยู่เต็มที่ก็ไม่เกินพันห้าพันหก ใช่ไหมครับ แต่ของสแกนเนียที่ผมใช้อะรถที่ผมขับอยู่อ่ะคันยูโรแปดอ่ะ คันนั้นเนี่ยผมเปลี่ยนวันนี้ สี่พันห้า ยังไม่รวมค่าแรงนะครับ สี่พันห้า อะไรบางตัวเนี่ยสแกนเนียก็ค่อนข้างที่จะ ตึงๆหน่อยนะครับ แต่เบนซ์นี่ค่อนข้างที่จะ safe safe อยู่ครับ เพราะมันไม่ได้มีอะไรเยอะครับ นะไฟฟ้าอะไรก็ไม่มีถุงลมลูกยางสเตย์ก็เปลี่ยนง่าย นะครับ ช่างผมก็ให้ช่างที่บ้านอยู่จังหวัดเลยก็เปลี่ยนก็ไม่ได้แบบ ต้องอะไรนะ ก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่ ที่ที่อาจจะทุนน้อยอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าใครทุนเยอะแต่ไปสแกนเนียก็ไม่ว่ากัน นะ ก็ไม่ว่ากัน ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะ ยังไงก็ ใครกำลังหารถขายทุกคันนะครับ ขายทุกคัน ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขายทุกคันเลย ตอนนี้มีอยู่จากสายตา <laughs> จากสายตาประมาณ สิบห้า คัน ตอนนี้ ล็อตนี้เหลืออยู่ สิบห้า คัน นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ราคาที่ต่ำที่สุดอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะ คุณจะสวิงต่อรองหรือยังไงก็ หรือไม่ต้องผ่านอาร์มบัสซิ่งก็ได้ เข้ามาคุยกับ เฮียแกที่อู่แสงสุวรรณบอกว่ามาดูรถ แค่นี้ก็ได้นะครับ ได้หมดยังไงได้หมดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเราอยากแค่เราจะซื้อรถจากบ้านนี้แหละ เราซื้อรถจากที่นี่เราก็เลยมาขอทำวิดีโอนะครับ เราซื้อรถจากที่นี่ใช้ดีเหมือนกัน นะครับ ไม่เคยงอแงเลย เครื่องนี้ก็ตั้งแต่ซื้อรถคันนั้นไปออกจากเนี่ย จนถึงทุกวันนี้เครื่องยังไม่ได้ฟิตเฟิร์สเลยกี่ปีแล้วอะเกียร์ก็ยังดีๆเลยทำแค่คลัตช์นะ เปลี่ยนคลัตช์ตามอายุการใช้งาน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้ก็พูดถึง การ ขายรถใครกำลังหารถมือสองเป็นบัสสองชั้น นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ โอเคสวัสดีครับ